Test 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 ไม่ ไม่ ยังโอเคใช่ไหม ไม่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  หมายถึงไม่โอเคเหรอ เปล่า โอเค เมื่อกี้พูดใหม่ โอเคครับ สิ่งที่ต้องทำก่อนคือทำอะไรวะ อ่า โอเค ไปทำ quest รายวัน กันเลยดีกว่า ใน Shadowfall That's all เรา เราเรามันนานแล้ว แล้วเราก็จะต้องไปทำอันนี้ quest ที่จะได้อาชีพหนึ่งนะครับ นี่อาชีพที่ Shadow Side Class เคียวแห่งเงา ชื่อ clan เท่จริงๆ นี่ ก็จะมี Merch Shop ให้ดู ว่า เห็นนะ เก็บร้อยอันจะได้อาชีพสุดโหดนี้ โหดหรือเปล่าไม่รู้ ทำไปก่อนครับ เก็บไว้เป็นคอลเลกชัน ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรทั้งนั้นนะอยากเก็บไว้มันไว้เฉยๆ อ้าว ถูกแล้วนี่หว่า เอ้า เออ ดี เกือบแล้วนะ เกือบไปแล้ว เกือบที่จะ กดซ้ำ กดซ้ำและกดย้ำ แล้วมันจะทำให้ระบบล่ม ระบบเจ๊ง เจ๊งทีนี้ละทำไงล่ะ โอ้โห ตายเลย ตาย ดะ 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 คิว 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 ตีโหดมาก ผ่านศึกอย่างโชคโชนมาแล้ว ฆ่าแม้กระทั่งเดช เดี๋ยวไป up level ค่อยเป็นร้อยดีกว่า แต่ตอน up มันจะน่าเบื่อนะครับ ผมคิดว่าไว้ให้ดูตอนที่ แบบอะไรอะ ตอนเป็นร้อยเลยดีกว่า ให้ดูตอนจบเลย ว่าโหดขนาดไหน โหดแบบสู้ได้ไหม หรือขนาดไหน หรือเป็นยังไง ไว้เราไปดูกัน ปัง ตีดิ ตี ตี ยิง จับแช่แข็ง ไร้เทียมทานจริงๆ อื้อหือ นักเวท นักเวทผู้ไร้เทียมทาน นี่แหละ นักเวทผู้แข็งแกร่ง แห่ง เอ คิว World ปัง ตี เกมนี้ก็ได้ยังได้รับความนิยมอยู่ในหมู่เล็กๆนะครับ คนเล่น ห้าพัน หกพัน ก็ยังโอเค ถึงป่าวะ สี่ห้าพันหรอมั้ง เทียบได้ หกเจ็ดพัน อะไรประมาณนั้น ไม่น่าถึงเกินหมื่น ไม่น่าเกินหมื่น แสนไม่ถึงแน่นอน เอาเป็นว่าเกมพออยู่ได้นะ อาจจะยังมีคนเติมหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะมี หรืออาจจะไม่มี เดี๋ยวขอเช็คของก่อน แป๊บนึงนะ พอดีมีเรื่องที่สงสัยว่าจะทำได้ยังไง นั่นก็คือเรื่องที่จะเอาไอ้ อันนั้นนะครับ ไอ้เปิดไอ้นั่นอะไอ้ เปิดไอ้เนี่ยไอ้ เนี่ย ไอ้ Dark Carnival เนี่ยแป๊บนึงนะ จะหมุนในโลหมุนใน wheel spin wheel นั้นได้ยังไงไม่รู้นะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะหมุนได้ยังไง ทำไงดีวะ Unlucky Unlucky แล Dark Carnival แล เอ๊ะอยู่ไหนวะ Free Player Week before and during a flight ตึ๊ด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  Physics Legend only เนี่ยครับ อยากจะรู้ว่าเปิดอันนี้ได้ยังไง สงสัยมาก แบบงง ซาซูนี่เหรอมั้ง โอ้โอ้เจ็บเจ็บ ทำยังไงวะ ใช่ปะวะ เปิดถูกไหม เอาไม่ใช่ โอ้โห กลายร่างมาเป็นอย่างนี้ได้ด้วยนะเนี่ย อยากจะรู้นะครับว่าทำยังไงถึงจะหมุนได้ ไม่ได้คำตอบสักที ทำยังไงวะ นั่นคืออะไร O O คืออะไร O New เหมือนกัน อ้าว แล้วเราจะเปิดได้ยังไงวะ ฮะ จะเปิดได้ยังไง นี่ครับ เปิด quest ดู ว่า quest ต้องทำยังไง เผื่อจะได้รู้คำตอบสักที ไม่ต้องมาเดามั่วๆ ให้ได้คำตอบที่ชัวร์ๆกันดีกว่า ว่าจะต้องผ่านไปได้ยังไง อยากจะรู้ว่าหมุนยังไง โอเค เดี๋ยวครับ รอดูนะ ตั้งเป็นไฮไลท์ใน Twitch ที วี ไว้ ไว้ดูกันเลย สามสองอันแล้ว มา ต่อ มาหาคำตอบด้วยกันนะครับว่ายังไง ก็ เอาเป็นว่าเรางงด้วยกันไปทั้งคู่นะ ดีละ ใครจะไปรู้คำตอบแต่แรกเลยถูกปะ ไม่ใช่เทพ ถึงจะได้รู้คำตอบได้ ต่อให้เป็นเทพมันก็ไม่ง่ายหรอก ที่คำตอบนั้นจะได้มา เอากดผิด ไม่เป็นไรนะครับ มาเล่นอันนี้ให้ดูกันดีกว่า เมื่อกี้กำลังทำ quest เสร็จๆอ่ะเดินนาน เขียนเองเลยดีกว่า ไปตีเขาที่ตีเทรด ดูว่ายังได้อะไรเพิ่มอีกไหม ไม่ใช่ กดถูก สังงั้นเวรกรรม ยังไง ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็สู้กันจนเลือดตาแทบกระเด็น เฮ้ย หน่วยงานหน่วยอัศวินของแกกองทัพของแก กองทัพอะไรสู้ข้าไม่ได้หรอก เทรดก็พูดว่า หายใจอย่างรุนแรง แทงเลย ในเรียมนี้นะครับ ในจักรวาลนี้ใครจะเป็นผู้ครอง เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ้ย เปิด ดูซิมีอะไรให้ซื้อ เฮ้ย อะไรเนี่ย อันนี้คือแล้วปะเนี่ย ซื้อไว้จะเปลืองที่ปะวะ ซื้อไว้ดีไหม อ่ะซื้อก็ได้ ซื้อก็ซื้อ ซื้อไว้เปลืองที่ไหม ไว้ค่อยว่ากัน เช็คในวิกิก่อนนะครับ ถ้าเปลืองจะได้ไม่ต้องซื้อ ถ้าเปลืองก็ปล่อยไปเลย อือหือ ไปเกรฟ อันนี้อะไรนะ มันคืออะไรวะ เพอร์โทกาลิโคคอย ดูเอาคอยเอาไว้ทำอะไร คอยไว้ทำอะไร ฮะ ฮะ คอยไว้ทำอะไรวะ ฮะ งง งงมากๆ จะเปิดไอ้นั่นยังไงวะ ฮะ ก็ซื้อไว้ก่อนครับ และ Quest Defeat Dash Defeat มา ในเวลาที่ต้องสู้ค้ำขันกันแล้ว จะกันสองสองนะครับ เผชิญหน้ากันแบบตัวๆไปเลยทัวร์นาเมนต์นี้ อ้าว เฮ้ย ตาย ได้ไง เราชนะมาตลอด ครั้งแรกที่ตายเพราะเดช แย่ละ ทำไมถึงเป็นงั้นได้ ผลลัพธ์มันไม่น่าออกมาเป็นอย่างนี้ เป็นสิ่งที่เชื่อไม่ได้จริงๆ มันต้องใช้กลโกงอะไรสักอย่าง เราต้องมาหาทางที่จะฆ่ามันอีกรอบนะครับ โดยไม่ให้มันโจมตีเราได้แม้แต่ครั้งเดียว เพราะว่าถ้าตอนที่มันโจมตีนั้นมันอาจจะทำให้เราพลาดท่าได้ และกลายเป็นศพที่ถูกฆ่าลงไปนอน อย่างตอนเมื่อกี้ที่ทุกคนได้เห็นกัน เอาโล่งเลย มีคนที่เป็นนักแย่งนักล่าฆ่าแย่งเหมือนกันเหรอนี่ โอ้โห โอ้โห นักล่านักฆ่าแย่งสู้กันนะครับ อื้อหือ ดีก็ดีเลยเด้โอ้โห คนช่วยสู้ สบายนะครับ ไม่ต้องสู้คนเดียว ทำให้เราเฟี้ยวเลย การทำงานมันต้องเป็นทีมอย่างนี้เนี่ยแหละ ถึงจะชนะทุกอย่างได้ อย่างง่ายดาย สบายสบาย ทฤษฎีที่บอกบอกไว้ว่า one guy get everything มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ คนที่จะช่วงชิงทุกอย่างได้ขนาดผู้ที่เป็นราชัน นั้นยังต้องมีสมุนและลูกน้อง ถึงจะไปคว้าชัยชนะได้ ชัยชนะแห่งดวงตะวัน ออกตะวันตก และตะวัน ตะวัน ยี่ห้อหนึ่งที่ไม่ใช่เล ไม่ใช่ อันนี้มุกฝืดมาก แต่ก็ยังอยากจะเล่น นี่ Frozen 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 อืม let it go ไหมล่ะจิปัง อัน into the unknown แช่แข็งอีกที เป็นไงล่ะ แช่แข็งแบบคลิกคลิกด้วย อืม เป็นไงล่ะ เจอ เจอ เป็นไง เป็นไง Energy Arc แช่แข็งอีก แช่แข็งอีก จะโดนจับแช่แข็งอีกนะครับ เราต้องแช่แข็งให้ได้มากที่สุด ไม่ให้มันขยับตัวได้ นี่แช่แข็งไปอีก แช่แข็ง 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 แช่ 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 แช่งั้นแหละ แช่อีกอ๋อ ต้องห้ามใช้ คือต้องห้ามใช้ skill นั้นเหรอ ถึงจะเฟี้ยวแช่แข็งนะอ้าว อยู่แช่แข็งเฉย งง โชแช่ แช่ แช่ดิ แช่ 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 มั่ง ตาย ยังไงล่ะ เดช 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 เดชเหรอ เดช เดช เอ๊ะทำไมไม่มา งงจัด เมื่อกี้มันจบขึ้นแล้วจบยังไงวะ ไม่ได้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวดู อ่านี่ อ่า คนออกมาเป็นที่น่า ไม่ไม่ต้องคาดเดาเลย และ ในภพนี้ จักรวาลนี้หรือมิตินี้ก็ตกเป็นของขบวนการของข้า แต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นอย่างที่เห็น เทรดไม่มีวิญญาณให้เดชเอาไป อย่างที่ต้องการ เทรดลุกขึ้นมา และ ลุกขึ้นมาแบบไม่มีตาด้วย สรุปว่าฆ่าไม่ได้ ฆ่าไม่ได้ไม่มีตาและก็สรุปว่าไม่มียายเอ้ยไม่ใช่และเขาไม่เคยมีชีวิตอยู่ เขาไม่เคยตาย เขาเป็นผู้ชายที่ อยู่ได้แม้กระทั่งความเป็นและความตายอยู่ในท่ามกลางตรงนั้น และเดชก็ได้สังเกตเห็นว่า มิตินี้นี่มันไม่สามารถ control ไม่ได้ควบคุมไม่ได้จริงๆ มันเป็นสิ่งที่ เหนือความคาดหวังบางสิ่งที่เหนือเกินกว่าตำนานจะกล่าวเอาไว้หรือว่าบัจจารึกเอาไว้บันทึกเอาไว้ได้ ทั้งสองโลกนี้ แป๊บนึงนะ โลกนี้เป็นโลกที่สิ่งมีชีวิต เป็นโลกที่สิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ตายนั้นควรจะถูกปกป้องไว้ป้องกันไว้ไม่ให้มายันโลกนี้นะครับ และเขาบอก ให้หน่วยงานกองทัพ กองทัพดีกว่า กองทัพของเขานั้นถอยทัพกลับไป ตั้งหลักใหม่ และ ทำลาย The Cube อะไรอะลูกบิก ลูกบาร์กลูกบาร์กนะครับ ลูกบาร์กสี่เหลี่ยม เพื่อปิดประตูนี้ไปตลอดกาล และนั่นก็คือตำนานของสงครามระหว่างเทรดและเดช แต่ยังถึงอย่างนั้นแล้วจากข้างใน ในตอนนี้ฉันก็เดาได้แล้ว ตัวเรานะครับ ตัวเราพูดกับเอโวลแทร์นักดนตรีแห่งความตายคนนี้ที่เป็นนักเล่าเรื่องว่า ในตอนนี้เราก็คาดเดาได้แล้วว่าทำไมเราถึงไม่สามารถกำจัดเขาได้จริงๆสักที ทุกครั้งที่เรากำจัดเขาแล้ว เขาก็ยังมีชีวิตเพื่อกลับมาช่วงชิงหาเหยื่อเพื่อฆ่าต่อไปได้ตลอดเสมอตลอดเวลา และตำนานหนังแห่งนักล่านักฆ่าหั่นศพ ผู้เลื่อยชำแหละและฆ่าอย่างไม่หยุดยั้งก็ได้เกิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้นบัดนี้เป็นต้นไปต่อจากนี้ไปต่อจากไหนไปจนถึงตลอดกาลไปจนถึงวันที่ไกลให้ไว้อย่างไกลไปจนถึงวันที่ไม่มีวันจบสิ้น โอเค เอาเป็นคำคล้องมันก็จะสะดุดสะดุดสะดุดอย่างนี้เนี่ยแหละครับ คือนี่เกิดมากี่ครั้งแล้ว แล้วมันยังต้องเกิดขึ้นมากี่ครั้งซ้ำแล้วต่อแล้วต่อแล้วต่อเล่า แล้วมันจะต้องเกิดอีกเท่าไหนกัน ซึ่งก็ยังงงยังหาคำตอบนั้นไม่ได้สักที ใครจะช่วยบอกได้ มันก็คงจะดีล่ะนี้ ฮะ อ๋อ มันเป็นลิขสิทธิ์ของสัญญาของศิลปินนะครับ มันเป็นสิ่งที่สนุกกว่านะ ถ้าฉันไม่บอกนาย นายไม่คิดว่าอย่างนั้นหรอ และนอกจากนั้น ใครล่ะจะไปพูดและรู้ความจริงสำหรับสิ่งที่เป็นอมตะ สิ่งที่เป็นความน่ากลัวระดับคอสมิก ระดับห้วงจักรวาลดาราศาสตร์ จักรวาลขนาดนั้นได้ และสิ่งที่เราสามารถแน่ใจได้อย่างหนึ่งก็คือ เขาจะกลับมาอย่างแน่นอน โปรดติดตามชมตอนต่อไป ตอนจบงั้นเหรอ แน่นอนแล้วว่าไม่ ยังมีบทส่งท้ายต่อไป ยังไม่มีวันรู้จบสิ้น ผู้ที่แม้แต่เดชก็ต้องกลัวนะครับ โลกที่ต้องปิดเอาไว้กระทั่งความเป็นความตาย อ่า เป็นเรื่องที่คนเกมนี้เป็นเกมที่เนื้อเรื่องก็นะครับ ทำเขียนได้ดีนะครับ แล้วผมไม่รู้ว่าทำไมมันไม่โดนลิขสิทธิ์ไม่รู้ แบบนี่ก็มาจากเจสัน ซึ่งมันน่าจะผิดลิขสิทธิ์นะ เจสันที่กลับมาได้เรื่อยๆ ไม่มีวันตาย นักล่าฆ่าชำแหละ ถือเลื่อย ไล่ฆ่าคนไปแบบไม่มีวันเหนื่อย ซึ่งนั่นก็คือเฉดเลย จะมีตอนหนึ่งที่ในเกมนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมี จริงๆมัน อ๋อ นี่เป็นตัวปังตอใช่ไหม เจสัน เออ เลียนแบบมาเลย เลียนแบบมาจากเจสัน เจสันสั้น สั้นหรือเปล่าไม่รู้ เจสัน เจสัน แต่แน่นอนว่าคงไม่ได้อยู่วงดนตรี ไม่งั้นก็คงจะเป็นวง The Sun เฮ้ย เล่นอะไรล่ะนี่ งงจริงๆ ขณะนี้ ทำไมงงขนาดนั้น โอ้โห โดนยิงปังปัง ยิงปุ้ง อ่าดีอ่ะดีอ่ะดียิงเข้าไหมล่ะ เอฟเฟกต์อลังการ แต่ว่ายิงไม่เข้าเลยสักนัด นี่นะครับ โห ดาบเฟี้ยวจัด โอ้โห โอ้โห ดาบเท่จัด เท่สุดๆ เท่มากๆ เท่อย่างไม่มีกำหนดเลยครับ เท่แบบ อื้อหือ ไร้ซึ่งขอบเขต แต่เอาเก็บไว้ในแบงค์เถอะ เสียดายพื้นที่นะครับ กระเป๋าน้อยนะครับ และยังไม่อยากเติม หากอยากให้เติมก็ทุกคนครับ ช่วยกันด้วยนะครับ ส่งแรง โดเนท ให้ผมได้ปลดล็อกเนื้อเรื่องได้มากกว่านี้นะครับ หากว่าเราเติมมันก็จะได้ไปเนื้อเรื่องที่ไม่สามารถเข้าถึงได้สำหรับ free player มันก็จะเป็นสิ่งที่ว่า อื้อหือ ที่ ที่เจอมันจะมากมายกว่าที่เห็นในตอนนี้นะ จะเป็นอะไรที่ story ที่มันกว่านี้เยอะสำหรับ Adventure การ Adventure ตัวจริงได้ผจญภัยในโลกของ Adventure Quest World นี่กัน ผมก็พลาดไปหลายอีเวนต์เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวาเลนไทน์ที่เพิ่งพลาดไปต่อหน้าต่อตาเลยนะ เพราะว่าไม่มีเวลามาเล่นนะครับ แล้วก็อีกหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้พลาดไปอย่าง เสียดายจริงๆ ถ้าไม่พลาดนี้ก็รู้สึกว่าปีนี้จะเป็นปีที่รวมทุกอีเวนต์ด้วย มันจะมันยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่ ที่ว่าไม่สามารถคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ได้ แต่ไม่รู้ว่ามันรวมถึงของที่ drop ด้วยหรือเปล่านะ ว้าว ขนาดว่า เออ มันจะ drop ของในปีเก่าๆด้วยเหรอ มันจะทำขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ไม่แน่ใจ ต้องไปดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรหืมเป็นอย่างนี้นั้น จะขนาดไหนไอ้ยิงครับยิง เจอกัน ปัง คิว ชิวไหมล่ะ ปัง กดได้กี่ครั้งเนี่ย เอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ กดเร็วไป รอห้าสิบวินะครับ ระหว่างนี้เราก็จะหาคำตอบข้อมูลต่างๆออกไปว่าเราจะปลดล็อกไอ้นั่นได้ยังไง ไม่มีคำตอบเลยนะครับ ซึ่งงงครับตอนนี้ หาคำตอบก่อนว่า จะทำอย่างไรดีนะ ถึงจะได้มาละนะ งงจริงๆ เอ๊ะมัน Dead Ringer หรือเปล่าอันนี้วะ ไม่น่าใช่ Dead Ringer Master งงจริงๆ หาคำตอบด้วยกันนะครับ สิ่งอะไรที่จำเป็นต่อ Wooden Portugalico Coin อันนี้เอาไว้เพื่อ Dual Verb Wooden Reward from Portugal Challenge Quest Purgatorio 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 Quest เอ๊ะมันคืออะไรวะ สงสัยเป็นปีที่เราไม่ได้เล่นนั่นแหละ มีอะไรมากมายเลยเห็นไหมแย่จัด ถ้าเล่นแบบไม่มีวันหยุดก็คงจะโซฟได้แล้ว นี่กลับมา กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยว อ่าเพื่อความเป็นนี่นะเขาเรียกว่า